สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าบัวจะมาเก็บพริกกะเหรี่ยงค่ะ มาจ้ามาเก็บพริกกันจ้า เก็บเม็ดแดงออกค่ะ เพื่อให้เขาเป็นดอกใหม่ เป็นเม็ดใหม่ให้เราได้เก็บกินค่ะ ถ้าไม่เก็บก็ เน่าค่ะ เน่าไปเรื่อยๆ นี่เริ่มเป็นดอกขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไม่เก็บเขาก็จะเน่าแบบนี้ นี่ค่ะ เน่า เก็บค่ะ อันอันที่ไปหว่านไว้เป็นต้นกล้าต้นพันธุ์ก็หว่านไว้แล้วค่ะ อันนี้ก็ จะเก็บไปตากไว้ค่ะ ตากไว้เนาะ ขั้วเหนียวค่ะ ต้องใช้กรรไกรขั้วเหนียว พริกกะเหรี่ยงขั้วเหนียวมาก ขั้วเหนียวถ้าเราไม่ใช้กรรไกรเดี๋ยวกิ่งเขาก็จะหักค่ะ เราต้องใช้กรรไกรตัด เก็บเม็ดแดงออกเพื่อให้เขาเป็นดอกใหม่ค่ะ ให้สร้างดอกขึ้นมาใหม่ กิ่งไหนไม่ดีไม่สมบูรณ์ก็ทำสาวไปเลยค่ะ <laughs> เป็นมะละมาลาย ฟังเสียงธรรมชาติค่ะ ฟังเสียงนกจิบจับจิบจับ ฟังเสียงนกไปพร้อมค่ะ ไม่สมบูรณ์ก็ทำสาวไปเลยค่ะ ตัดทิ้ง ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ให้แตกใหม่ จะได้สวยๆ แตกมาไม่สวยไม่ดีก็ตัดอีกค่ะ ตัดอีก จะเข้าหน้าฝนแล้วค่ะ เม็ดแดงก็แดง แล้วเราก็เก็บออกแล้วเขาก็จะแตก แตกยอดใหม่ แล้วก็ เป็นดอกใหม่ค่ะ เป็นดอกขึ้นมาใหม่ ขั้วเหนียวมาก นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราเก็บพริกแบบนี้มันมีเม็ดที่ไม่แดงด้วยเนาะก็เก็บไว้แบบเนี้ยสักสองวันสามวันให้เขาแดงเต็มที่ก่อนค่อยตากค่ะ ไม่งั้นเขาจะเป็นเม็ดด่างเม็ดไม่สวยค่ะ นี่ค่ะป้าบัวก็พาเก็บพริกนะคะ วันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยง ค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ